เออมาเอามันอยู่ว่ะเว้ย เอ้ วันนี้เป็นวันดีมีโอกาสมาเจอกัน เจ้าดนตัวน้อยไม่ยายมาเอาใบตองอย่าหัวล้านฮะ <laughs> เดี๋ยวเนอะหัวเลยค่ะไปดูไม่ยายเอาตองนี่กะ นั่นน่ะแดดใบแดดง่าวอ่ะนั่น มายืมหมวกมาใส่ก่อน ใส่หมวกไว้ใส่หมวกไว้ตาผมใหม่กะ ไม่ยายเอาตองนี่กะ แม่ยายจะแปลงขนมต้มเอ้ยยายป้าตาที่ผมได้ลูก อันผู้ชำนาญ ตกตองเจ้า
แปลงขนมมาแปลงข้าวต้มดี
แล้วแต่อีแม่ตัวเองอะเอาไปเยอะไปเยอะว่ะภาษาต่างดาวอะ โดน โดนครับ เอ๊ ควายละอ่อนเฮ้ยหน้าใสอองตองไหม คนเท่าหัวล้านเอาหัวปกก่อนเฮ้อหน้ามากับยาวเลย เดี๋ยวจะไว้ผมมันไอ้ไปฮะเอามันกะเฮ้ยหมังแมวเอ้ แมวไปใส่หมวกจะได้ลูกละใส่ของลูกนี่ ใส่ของลูกนี่อ่าไหนโดนดูดิ ไม่ใครหล่อใครหล่อกับกันเอ้ ไอ้ เอาจ้ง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 ไอ้ เอาจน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 มันเลยไอ้ <laughs> หัวดิเออเออนั่นน่ะนั่นน่ะเอาเอาไม่เอาไม่เอาลูกละห้ามจนใส่กล้องประจานเนี่ยไอ้ เอาเลยเออนั่นน่ะเอาเลยเอาเลยดูใส่หมวกมันหล่อๆเบี้ยวหัวเนี่ยนะแม่แปลงให้ไหม อ่าพระเจ้าแปลงให้ไหมเอาแล้วเฮ้ย ฮะ อันแม่มันได้หลายใบแล้วรู้อ่ะ <laughs> อยู่กับโดนอยู่กับโดนมาตั้งแต่เล็กอยู่กับโดนมาตั้งแต่เด็ก โดนชอบอะไรกับเล่นกระโดน <laughs> เอาไม่ย้ายวะนะหัวขี้ <laughs> เอาถอดหมวกเอาอย่าง โชว์หัวล้านเอ้ยอันนี้ร้านใหญ่นี่ร้านน้อยเอ้ย หมาน้อยนี่ มันขว้างไหนนี่ ขว้างไหนนี่เน็บสำคัญกำได้นี่แม่เออไปไหนก็เอามาตัวนี่เออ เออนั่งอยู่กลางดอยเนี่ยเจ้าสองคนนี่ฮะ ภาษาอย่างก่อนโดน ภาษาอย่างโดน <laughs> โดน
แก่นเดียวเนี่ย
ค่ะโอ้มีหลายแก่นอยู่ละซอพอหรอโดนภาษาอย่างครับโดน จะมีกาอีกะ เบิ่งแน่อีกะ เบิ่งแนมจะมาด้นแล้วเห็นแววเจ้าเป็นตา บอคือเก่าเลยนะ ฮะแล้วจะได้ก็ไปฟังคนเดียวเด้อจะห้องได้ตัวเอง
เจ้าแมวก็มาช่วยว่ะ
อ่าบ้องแมวก็มาตัวโอเคนะคะ เอาไปเยอะไป